สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง บอยซ่าแคสเกม วันนี้เราอยู่กับ Saint seiya aweakening นะ วันนี้เราจะมาสอนมือใหม่ในการอัพ เลเวลตัวละครกันนะครับ ว่าเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้อง เอ่อ อัพเลเวลตัวละครบ้าง แล้วมีสิ่งจำเป็นอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้น อ่ะโอเค เราไปคลิกที่ตัวละครกันเลยนะครับ
愛を知らぬあなたに
อ่ะ สิ่งจำเป็นในการ
人を罰する資格などありません。
อัพเลเวลตัวละครก็คือเราต้องมีตัวละครที่เราต้องการจะอัพเลเวลถูกไหมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือคุณสุ่มได้ตัวอะไรมา อย่างถ้าคุณเริ่มเล่นใหม่ๆ คุณก็จะมีแค่เซย่าชิริวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วสุ่มกาชาไป มันก็จะได้ตัวละครมาเรื่อยๆนะครับ
お前はクラーケンの伝説を知っ、憎しみの心を宿さない限りそれ以上強くはなれん。
ประมาณนั้น นะ ในที่นี้ผมก็มีตัวละครที่ อืม
お前の体など
ที่มีอยู่แล้วนะครับที่มีอยู่หลายตัวแล้ว
このバイアンがい
蛇の毒であの世へ送ってやるよ。
นะ
僕もアテナのセイントなんだ。
อื้อหือ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอัพตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เป็น Andromeda นะครับ Class S ผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ใช้เนาะ ไม่ค่อยได้ใช้อะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับชีวิตสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอ
ウルサミノルのシャオリン到着いたしました。
พอเขาอ่า awake แล้วก็รุนแรงพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็เห็นใช้กันพักเดียวก็ไม่ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มี ไม่มีการใช้ต่อ อ่ะ เดี๋ยวจะอัพให้ดูแล้วกันนะครับ สิ่ง
死ぬ気だな、お前。
สิ่งจำเป็นในการอัพนะครับ ใน ในเลเวล อ่า ศูนย์ถึงสี่สิบ นะครับ ในเลเวลศูนย์ถึงสี่สิบ
僕はもう
เนี่ยคุณ
人が傷つくのを見たくはない。
สามารถที่จะใช้อะไรก็ได้ในการอัพนะครับ เช่น อ่ะ อืม เนี่ยนะครับ มาที่จุติทั้งหมดนะครับ จุติทั้งหมดนะครับ สิ่งจำเป็นในการอัพเลเวลตัวละครก็คือตัวละครอื่นๆนะครับ ที่มีดาวน้อยกว่าที่เราต้องการนะครับ เช่นตอนนี้เรามีสามดาวนะครับ เอ่อ เอ่อ เริ่มต้นสุดก็คือจะมีสองดาวถูกไหมครับ เราจะต้องใช้สองดาวสองตัวในการอัพตัวนี้ให้กลายเป็นสามดาว ถ้าเราต้องการอัพ อ่า จากสามดาวให้เป็นสี่ดาวนะครับ เราจะต้องใช้เท่านี้นะครับ ก็คือ อ่า คลาส C นะครับ อันนี้เรา เราดูตรงนี้เห็นไหม เรา เรากำหนดไว้ว่าเราใช้ อ่า unit นะครับ เราใช้ตัวที่เป็น คลาส B ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามี คลาส B เยอะนะครับ แต่ถ้าเราใช้ คลาส C เพียวๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือจะใช้ คลาส C สองดาว แปด ตัวนะครับ เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ ในการอัพนะครับ แต่ถ้าเรามี คลาส B เยอะนะครับ เราก็เลือกเอามาใช้มันถัวเฉลี่ยเอา ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็แตะที่คำว่าจุติไป โอ
僕は諦めたりなんてしない。
้ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ แอนโดรเมดา สี่ดาวแล้วใช่ไหมครับ
僕もアテナのセイントなんだ。
อ่ะสี่ดาวแล้วทีนี้ถ้าเราจะอัพเป็นเวลห้าดาวล่ะทำไงนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือคุณจะต้องอัพเลเวลตรงนี้นะครับ ให้เวลมันเป็นหกสิบก่อนนะครับ ส่วนค่าน้ำยา อี เอ็กซ์ พี Saint นี่คุณหาได้จาก อ่า ซากโบราณนะครับ หาได้จากไอตัว อ่า ดันเจียนซากโบราณนะครับ พอคุณได้เลเวลหกสิบแล้วทีนี้คุณก็ต้องอัปเกรดเป็นห้าดาวถูกไหม วิธีการอัปเกรดเป็นห้าดาวก็คือคุณจะต้องใช้ Saint สี่ดาวจำนวนสามตัว ทีนี้คุณจะทำยังไงล่ะนะครับ วิธีการที่ง่ายๆที่สุดก็คือ
僕も
ให้คุณมาที่ตรงนี้
アテナのセイントなんだ。
นะครับ สิ่งที่จำเป็นในการใช้อัพเลเวลจากสี่ดาวเป็นห้าดาวนะครับ ผมแนะนำให้คุณใช้คัมภีร์มารในการอัพนะครับ เราจะใช้คัมภีร์มารสีม่วงนะครับ อืม อ่ะเราก็มาเลือกตรงนี้ เราก็เลือกที่คำว่าคัมภีร์มารนะครับ คัมภีร์มารก็คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีคัมภีร์มาร อ่า เลเวลสูงๆอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมก็คือจุติคัมภีร์มารก่อนนะครับ เหมือนเดิมเห็นไหมนะครับ ค่าของการใช้คัมภีร์มารในการจุติเนี่ย มันจะน้อยกว่านะครับ การ การจุติด้วย Saint ธรรมดานะครับ การอัพเลเวลด้วย Saint ธรรมดาปุ๊บ อืม นะครับ อ่า เนี่ยพอกดหนึ่งก็ ก็เป็นสี่ดาวแล้ว ทีนี้เราก็ใช้คัมภีร์มารสี่ดาวสามตัวเนี่ยในการไปอัพแอนโดรเมดาให้กลายเป็นห้าดาว โอ้ อืม เข้าใจนะครับ ง่ายๆเนาะ ปึ๊บ อ่ะ เราก็จุติคัมภีร์มารมาให้กลายเป็นห้าดาว ให้กลายเป็นสี่ดาวสามตัวนะครับ แล้วก็เอาไปอัพแอนโดรเมดาให้เป็นห้าดาว แค่นี้เอง อ่าโอเคนะครับ สมมุติคุณอัพแอนโดรเมดาเป็นห้าดาวแล้ว อ่ะทีนี้ผมจะขอเปลี่ยนนิดนึงจากแอนโดรเมดาห้าดาวเป็นมิสตี้ห้าดาวนะครับ
シルバーとブロンズでは
เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการจะอัพมิสตี้ห้าดาวให้เป็นหกดาวนะครับ
神と虫けらほどの差があるのだ。
วิธีการอัพก็คือนะครับ หนึ่งคุณจะต้องมาอัพเลเวลของมิสตี้ให้เต็มก่อนนะครับ ให้เต็มเจ็ดสิบก่อน ห้าดาวก็คือเลเวลเต็มเจ็ดสิบ แล้วหลังจากนั้นคุณจะต้องมาสร้างคัมภีร์ดาว ไอ้คัมภีร์มารเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นเลเวลห้านะครับ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม สี่ตัวนะครับ วิธีการก็คือให้คุณไปที่คัมภีร์มารอีกครั้งหนึ่งนะครับ
たわいのない。
คัมภีร์มาร หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ คุณมีคัมภีร์มาร อ่า เดี๋ยวตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ อ่า เลเวลหกสิบนะครับ ก็คือคุณอัพสี่สิบแล้วก็อัพเลเวลมันอีกทีหนึ่งให้กลายเป็นหกสิบนะครับ ไม่งงเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมหาตัวสี่ดาวดีกว่า อ่าโอเคนะครับ คุณมีคัมภีร์มารสี่ดาวนะครับ เลเวลสี่สิบนะครับ คุณก็อัปเกรดมันให้กลายเป็นหกสิบนะครับ โดยการ เอ้ยใช้อันนี้ดิ อ่า เป็นหกสิบ หกสิบปุ๊บนะครับ คุณก็เอาสี่ดาวอีกสามตัวนะครับ มาใส่ให้มันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะโอเค อ่ะ อืม ทีนี้มันก็จะเป็นห้าดาวแล้ว คุณก็ทำแบบเนี้ยสี่ครั้งนะครับ คุณก็จะได้ <laughs> คุณก็จะได้คัมภีร์มารสำหรับอัพตัวละครหกดาวหนึ่งตัว มันช่างลำบากเนอะ ถ้าคนเล่นแรกๆเนี่ย โอ้โห มันมันลำบากนี่วะ นะครับ แต่เล่นไปเรื่อยๆ มันก็ง่ายขึ้นเองนะครับ ถ้าคุณมีตัวละคร เอ่อ ดีๆ เยอะๆ เข้า dungeon ฟาร์มของฟาร์มอะไรทุกวันอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ได้แหละ นะ มันก็น่าสงสารนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาที่มิสตี้
驚いたな。
นะครับ ปึ๊บ
私をここまで曲をな。
เดี๋ยวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้
<laughs> たわいのない。
อืม เป็นหกดาวแล้ว แต่นี้ยังไม่จบนะครับ หกดาวเสร็จคุณก็ต้องมาอัพเวลตรงนี้ให้มันกลายเป็นแปดสิบด้วยนะครับ
シルバーとブロンズでは神と虫けらほどの差があるのだ。
มันถึงจะเต็ม อ่ะ พอเวลตรงนี้เต็มแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้ X Sense ได้นะครับ ตอนแรกมันจะมี เอ่อ
勝敗は実力のみで決まるのだ。
มันจะมี Seven Sense ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า มันจะมีส่วนของ Seven Sense ตรงนี้ ซึ่งคุณก็ต้องใช้ อ่า เขาเรียกอะไรนะ หินอัปเกรดอ่ะ เออ นะครับ หินอัปเกรดที่ได้มาจาก Dimension Space เนี่ย ในการอัปเกรดเข้าไปนะครับ พออัปเกรดเสร็จเนี่ยนะครับ คุณก็มันจะมาเข้ามาสู่ในโหมดของการอัปเกรด X Sense นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพของ Sense ได้นะครับ ก็คือเพิ่มได้ทั้ง P Attack เพิ่ม เอช พี เพิ่มอะไรเงี้ย โดยการใช้วัสดุตามที่เขากำหนดนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็มันจะอยู่ใน Starlight Space นะครับ ต้องใช้ ต้องใช้วัสดุส่วนนั้นนะครับ ก็สะสมมานะครับ ก็ต้องเข้าไปลุยดันแล้วก็สะสมมานะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการใช้มันก็จะมีว่า ยูนิตของเราจะต้องมีเลเวลแปดสิบ เออ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่าง ซึ่งมีเงื่อนไขต่างๆกันนะครับ อันนี้ผมก็ ในส่วนของ Misty นี่จะไม่อัพ Attack นะครับ เพราะมันไม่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 ค่อยมีประโยชน์นะครับ มันจะอัพ เอช พี กับไอ้ตัวเนี้ย อัตราการสะท้อน damage อะไรเงี้ย จะมีประโยชน์กว่า มันต้องการอะไร ค่าความสนิท อ่ะ มันก็ต้องไปเพิ่มค่าความสนิทอีก ซึ่งผมไม่มี ผมไม่เคยใช้มิสตี้ในการ เอ่อ ไปลุยด่านอะไรกับใครเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ในการลุยด่านอะไรเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ป่วนในอะไรล่ะ ใน ใน ในการต่อสู้ใน พี วี พี เงี้ย มีประโยชน์กว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการอัพเลเวล Saint นะครับ จนถึงระดับ หก ดาวเนาะ ต้องใช้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนการอัพสกิล
驚いたな。
นะครับ การอัพสกิลเนี่ย
私をここまで後ずらせたやつは初めてだ。
อ่ามันจะมีอยู่ สองแบบด้วยกันนะครับ อ่า เรามาดูที่คัมภีร์มารอีกครั้งหนึ่งนะครับ คัมภีร์มารนะครับ คัมภีร์มารมันจะมีการอัพสกิลมันจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะครับ ก็คือสีฟ้านะครับ ใช้กับ unit ตั้งแต่ระดับ C จนถึงระดับ S นะครับ ก็คือจะใช้สีฟ้าในการอัพ ส่วนระดับ เอส เอส ขึ้นไปนะครับ จนถึงระดับ อี เอ็กซ์ จะใช้สีเขียวในการอัพนะครับ ระดับ สีเขียวได้มายังไง สีเขียวได้มาจากการสะสมเศษสีฟ้า หกสิบ ชิ้น จะได้สีเขียว หนึ่ง ชิ้นนะครับ มันจะมีกิจกรรมมาให้แลกเป็นช่วงๆนะครับ ไม่ได้มีตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะอัพไอ Saint ระดับ เอส เอส เนี่ยก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าอัพก็คุ้มแหละนะครับ เพราะว่ามัน Saint ระดับ เอส เอส มันก็คือระดับเทพทั้งนั้นนะครับ มันก็คุ้มอยู่นะ โอเคนะครับ ทีนี้เราไปที่อัพเลเวล อัพใครดีอ่ะ อ่ะ ส่วนการอัพเลเวลสกิลนะครับ ก็ต้องใช้คัมภีร์มารตามนั้นแหละนะครับ ก็ตามที่เรารู้กันอยู่นะครับ ก็คือเลเวลหนึ่งก็ใช้หนึ่งเล่ม เลเวลสองก็ใช้สองเล่ม เลเวลสามก็ใช้สามเล่มนะครับ ทีนี้ผมคัมภีร์มารผมไม่พอในการอัพเลเวลตัวที่ต้องการแหละนะครับ
お前たちは俺の闘気を。
ประมาณนั้น เนาะ
お嬢様、見ていてください。
ไอ้พวกไอ้พวกคลาส A เนี่ยมันก็พอ
セイントの新しい。
教えてやろう。
ใช้ได้นะครับ มันก็ มันก็ใช้ได้อยู่แหละถ้าคุณ
負けはしない。
เอ่อ ใช้มันดีๆนะนะครับ
<laughs>
โอเคนะครับสำหรับวิธีการอัปเกรดนะครับ
たわいのない。
Saint เป็นระดับ หกสิบ นะครับ แล้วก็อัปเกรด อ่า X Saint นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้เล่นกันอย่างมีความสุขนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย